ตามหาเซเว่นอยู่นะเซเว่น เซเว่นเอ้ย มาไปดูซิเซเว่นอยู่ไหน เด็กๆดูซิพี่เซเว่นอยู่ไหนเดี๋ยวแม่มีรางวัลให้ลูกเดี๋ยวมีขนมให้อีกเร็วเร็วเซเว่น เมื่อกี้ปักธูป16 ดอกแล้วแล้วก็ถวายน้ำ บอกเทพเทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางแล้วสาธุค่ะขอให้เจอเซเว่นปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไม่มีกลิ่นนะหวังว่าน้องคงยังอยู่นะ ช่วยกันตามหาพี่เซเว่นลูกมาดูซิเซเว่นอยู่ไหนลูกเด็กๆตามหาพี่เซเว่นดิลูก เดี๋ยวเจอแล้วแม่มีรางวัลให้ชุดใหญ่เลยเนี่ยอาหารเต็มเลยขนมในรถเนี่ยเมื่อกี้แจกกันไปเนี่ยกินขนมไปบ้างแล้วนะเร็วๆเซเว่น เซเว่นเอ้ยอันนี้เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะ เดินตรงนั้นทั่วละ ตรงนี้ก็ร้านส้มตำติดถนนละ เซเว่นแดดร้อนมากตอนนี้ เซเว่น เด็กๆไปช่วยตามหาพี่เซเว่นแล้วลูกปะ เซเว่นเด็กๆเข้ามาช่วยกันหานะตรงนี้ถนนใช่ไหมนี่ทางรถไฟนะ เราเข้ามาเดินหากันในป่า เซเว่น พี่เก๋ก็มาช่วยนี้ลุยเข้ามาในนี้นะเซเว่นทางรถไฟอยู่นี่นะ ทางรถไฟอยู่นี่ นี่ข้างถนนเซเว่น เซเว่นเอ้ย นี่ร้านส้มตำ เซเว่น ถึงนี่แล้วเมื่อกี้เดินจากตรงนู้นมา นี่ถนน เซเว่น เซเว่น นี่บ้านพี่แตนที่เซเว่นอยู่นะ เซเว่น นี่เด็กๆมาช่วยกันตามหา เจ้าไว้ด้วยลูกเจ้าไว้ด้วย ตอนนี้เดินลุยเข้ามาในป่าลึกเลยนะเพื่อนๆเนี่ยในป่าเนี่ย เดินลุยเข้ามาตรงข้ามทางรถไฟ เนี่ย เซเว่น เด็กๆน่ารักนะตามแม่ไปทางรถไฟเนี่ยไปตามทุกที่เลยเอาข้าวเอาน้ำลงละอีกตัวหนึ่งเป็นแผลที่หลังเดี๋ยวไปใส่ยาเนี่ยทั้งหมด5ตัวใช่ไหมนี่มา4ตัวตัวนั้นเป็นแผล เนี่ยเอาข้าวเอาน้ำลงเนี่ย กินซะลูกกินซะไว้กินไม่ลงใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหมลูกไปลุยในป่ากับแม่มา กินไปกินน้ำมาลูก กินไปลูก นี่อุตส่าห์เอาน้ำหวานเข้มข้นเลยนะเอาสลิงมาด้วยนะ กะจะเจอเซเว่นเอาให้น้องกินเลยไม่เจอ ใครอยากได้ขนมยกมือขึ้นแม่ให้แม่ให้แม่ให้ลูกลูกหมาอ่ะใครอีกคะ ใครอีกคะ ใครอีกคะ อ่ะ ขนมลูกไปกินขนมนะคะ ให้ไว้อ่ะขนม อาหารเม็ดม้าไปลงให้ที่บ้านแล้วนะไปกินที่บ้านนะไป โอ้ยโดนลูกแย่งนี่นะ ว่าแม่ให้อีกอ่ะ อ่ะลูกไว้อ่ะน่ารักเราอ่ะเออผมแล้วนี่นาลูกหมาฮะเออไปหาที่นอนกินไหมลูกเออดูคาบเป็นคนละอันดูสิ เออ แม่ให้อ่ะอ่ะลูกอ่ะโอ้ยตัวนี้หน้าเหมือนพ่อจังเลย อ่ะลูกอ่ะเออลูกคุณรักษาลูกอ่ะแม่ไปแล้วนะเออ ของหนูหมดยางเอาเปล่ามาเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกเอาเปล่า เอาไหม เอาไว้กินไม่เป็นอ่ะให้ลูกอ่ะกินคนละ3แท่งแล้วนะเด็กๆอ่ะแม่ให้อ่ะไป เออมีคนกระโดดใส่แม่อ่ะไปไปไป อ่ะระวังรถกันนะออกไปถนนต้องระวังนะลูกบุญรักษาลูก